สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ วันนี้อิงจะมาทำเมนูเห็ดผัดน้ำมันหอยค่ะ เป็นเมนูที่มีรสชาติเค็มนะคะ จากน้ำมันหอยแล้วก็หวานตามนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ เออเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมเมนูเห็ดผัดน้ำมันหอย เห็ดชิเมจิ เห็ดหอมสด เห็ดฟาง ต้นหอมหั่นท่อน กระเทียมโขก พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย น้ำมันพืชสำหรับผัด น้ำเปล่า และซีอิ๊วขาว ส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำเมนูเห็ดผัดน้ำมันหอยนะคะ ก็ขั้นตอนเดียวเลยเสร็จเลยนะคะ อันนี้ก็ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนแล้วก็นำน้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นำกระเทียมนะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ ค่ะเมื่อกระเทียมของเรานะคะ มีกลิ่นหอมแล้วนะ เราก็นำเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดฟางนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่เป็นเห็ดชิเมจิค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เห็ดหอมสดค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูเห็ดผัดน้ำมันหอยของเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูเห็ดผัดน้ำมันหอยของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้นะคะ สามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ